สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับสาวผู้ไทยที่คอกวัวอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ ก็มีประมาณ 2-3 คอมเมนต์แล้วนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามนะคะ เกี่ยวกับ แม่บัวคูณนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือนี่ค่ะวัวตัวแม่แดงเขางอตัวนี้นะคะ ก็ คอมเมนต์ทำนองว่า อยากจะขอแบ่งไปเลี้ยงได้ไหมนะคะ หรือว่าขายไหมนะคะสำหรับตัวแม่แดงเขางอตัวนี้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพามาดูใกล้ๆนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ อันนี้นะคะสำหรับแม่แดงเขางอตัวนี้นะคะ สาวผู้ไทยตั้งชื่อให้ว่าแม่บัวคูณค่ะ หรือว่าที่คุณยายเรียกก็จะเรียก คูณนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ท้องได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะ สาวผู้ไทย ผสมจริงนะคะ ก็คือเอาตัวพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะคะ มาผสมนะ เพราะว่า ด้วยโครงสร้างของตัวนี้นะคะ ก็คือท้องเขาจะ เรียกว่าท้องสะเพานะคะ หรือไม่ก็บางคนก็จะเรียกว่าแบบท้องเขาป่องท้องเขามันดูเหมือนวัวอ้วนวัวมีเนื้อมีหนังนะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะเตี้ยหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกสะโพกอะไรเนี่ย สวยใช้ได้เลยนะคะ สาวผู้ไทยก็เลยเอา พ่อพันธุ์ชาโลเล่มาผสมนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนะคะ สาวผู้ไทยก็ไม่คิดว่าตัวนี้นะคะ จะมีคนสนใจอยากจะไปเลี้ยงเนาะ ถามคุณยายคุณยายก็บอกว่าเขาน่าจะสนใจที่เอกลักษณ์เขานะคะ เขาของวัวเนาะ ก็เลยอยากจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ หรือว่าอยากจะเอาไปเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ไว้นะคะ สำหรับตัวสาวผู้ไทยนะคะ ทุกๆตัวนะคะ ถ้ามีคนสนใจอยากจะแบ่งนะคะ แล้วแบบมีกำไรนะคะ สาวผู้ไทยก็แบ่งให้ได้ค่ะทุกคน แต่ว่า ไม่เน้นเข้าโรงเชือดนะคะ ก็คือถ้าแบบจะมาขอแบ่งไปเลี้ยงจริงๆนะคะ ทุกคนคะ สู้ราคาไหวแบบแบ่งกำไรให้สาวผู้ไทยพอมีกำไรบ้างนะคะ อยากได้จริงๆ ชอบจริงๆ สาวผู้ไทยก็แบ่งได้นะคะ แต่ว่าราคาหรือว่าค่าขนมค่าตัวเขาเนี่ยต้องอยู่ที่พ่อบ้านค่ะ เพราะว่าทางคอกนี่ก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อบ้านนะคะ สาวผู้ไทยให้เป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อบ้านเลยนะคะสำหรับ การเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็คือไม่ว่าจะขายหรือไม่ว่าจะซื้อก็จะเป็นคนที่จะเป็นผู้รับเงินนะคะ ก็คือพ่อบ้านแหละค่ะ ก็รับเฉยๆค่ะ คนที่ใช้ก็เป็นสาวผู้ไทยนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนสะโพกนะคะ ขาเนาะ ของแม่บัวคูณนะคะ วัวตัวนี้นะคะ อยู่ในท้องเนี่ยเป็นตัวที่3แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เขาค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 ปีได้ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 3-4 ปีบวกๆนะคะ แต่ว่าฟันเขาก็ยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนขายังไม่ได้หลุดหรือว่าเสียหายแต่อย่างใดนะคะ หูเหออะไรเขาก็ยังมีขน แบบยังไม่ได้แก่มากนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าทรวดทรงองค์เอวเขาดีนะคะ สูงก็น่าจะประมาณ120ประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนไม่ถือว่าสูงมากนะ120 125ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ในคอกของสาวผู้ไทยนะคะ ถ้าอยากจะ แบ่งไปเลี้ยงนะคะ ชอบตัวไหนถ้าสู้ราคาไหวแบ่งกำไรให้สาวผู้ไทยพอได้หมุนเวียนบ้างสาวผู้ไทยก็แบ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้า เข้าโรงเชือดเนี่ย <laughs> อันนี้สาวผู้ไทยไม่ปล่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัวที่สวยหรือไม่สวยก็ขอเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าสำหรับท่านใดที่อยากจะเอาไปเข้าโรงเชือดเนาะ สำหรับ ความเป็นจริงสำหรับคนเลี้ยงวัวนะคะมันไม่มีใครที่อยากจะส่งวัวตัวเองไปเข้าโรงเชือดหรอกค่ะทุกคนค่ะถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะคะ แต่ถ้าแบบมีคนรักมีคนชอบชอบวัวตัวนี้มันสวยมันอะไรอยู่ในสายตาของเขาเนี่ยอยากจะมาขอแบ่งไปเลี้ยงอันนี้ก็ยินดีนะคะ เผื่อว่าน้องจะได้อยู่ที่ดี <laughs> อยู่ในที่ที่ดีกว่าที่อยู่กับสาวผู้ไทยนะคะ ทุกคน ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะ ขอแบ่งวัวแต่ละตัวไปเลี้ยงนะคะ ก็สามารถติดต่อสาวผู้ไทยมาได้นะคะ สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0932315549 นะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็ มาตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ทุกท่านทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนใจวัวของคอกสาวผู้ไทยนะคะ เป็นวัวที่เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ ทุกคนค่ะให้กินหญ้าให้กินฟางนอนคอกแบบบ้านๆเลยนะคะ นอนกลางดินกินกลางทรายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องของสาวผู้ไทยเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยกับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ